สวัสดีครับ ผมชื่อนศท นักศึกษาวิชาทหาร พสิษฐ์ ท่าฉลาด โครงการแกล้งดิน เป็นแนวพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว หรือดินเป็นกรด โดยมีการขังน้ำไว้ในพื้นที่ จนกระทั่งเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทำให้ดินเปรี้ยวจัดจนถึงที่สุด แล้วระบายน้ำออกและปรับสภาพฟื้นฟูดินด้วยปูนขาว จนกระทั่งดินมีสภาพที่ดีพอใช้ในการปลูกได้ โครงการได้เริ่มมาจากที่รัชกาลที่ 9 ได้เยี่ยมราษฎรในเขตจังหวัดนราธิวาส เมื่อปี พ.ศ. 2524 แล้วพบว่ามีสภาพดินที่เปรี้ยวเพาะปลูกไม่ได้ จึงได้มีพระราชดำริให้ส่วนราชการต่างๆ พิจารณาหาแนวทางในการปรับปรุงพื้นที่ โครงการฝนหลวง เป็นโครงการที่เกิดจากการที่รัชกาลที่ 9 ได้สร้างฝนเทียมสำหรับการบรรเทาปัญหาความแห้งแล้ง ความขาดแคลนน้ำในการเกษตร เมื่อคราวที่รัชกาลที่ 9 ได้เสด็จไปเยี่ยมเยือนพสกนิกรเมื่อปี 2498 ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้ทรงรับทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎร และเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคและการเกษตร จึงได้มีการจัดตั้งโครงการฝนหลวงขึ้น ขอบคุณที่รับฟังจนจบ ขอบคุณครับ